นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ความสัมพันธ์ฉันคนรักจะจบลงนะครับแต่นักแสดงหนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะครับกับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันรวมไปถึงช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของปุ๊กลุกที่สูญเสียคุณแม่ที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับนะฮะที่ตอนนั้นอย่างที่บอกต้องดูแลคุณแม่ตลอดเวลาตอนที่คุณแม่ป่วยไมค์เป็นคนหนึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะฮะที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอมาโดยไมค์เองก็ได้โพสต์ภาพส่งข้อความไปร่วมส่งคุณแม่ของปุ๊กลุกประมาณนี้นะครับบอกความจริงคือคุณแม่เนี่ยไปสวรรค์อยู่กับพระเจ้าแล้วแต่เราต้องอยู่ต่อสู้บนโลกใบนี้คุณแม่คงอยากให้ความคิดถึงนั้นเป็นรอยยิ้มเป็นกำลังใจมากกว่าน้ำตาเรารู้เธอทำได้สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราอยู่เคียงข้างเธอเสมอนะและนี่แหละครับคือมิตรภาพที่ดีงามของทั้งคู่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ